อ้ำฟังเสียงพระธรรมด้วยแล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกดีขึ้น พี่คงเห็นสถานะที่อ้ำเขียนล่าสุดแล้วก็ พระธรรมเทศนาที่อ้ำแชร์มา รู้สึกว่าถูกจริตด้วยแล้วค่ะ พี่อ้ำค้นหาคำตอบเจอได้ว่า จิตที่ยึดอารมณ์ตัวเองเป็นหลักทั้งๆที่เป็นอนันตาที่ไม่สามารถควบคุมได้ แต่ก็ดีนะคะ ดีกว่าอดีตมากที่อ้ำสามารถตามรู้ทันการเตือนสติตัวเองตามรู้ทันในสภาวะสิ่งที่เกิดขึ้น ที่ไม่สามารถควบคุมได้ อาจจะเป็นเพราะว่าอ้ำเจอสภาวะอารมณ์คนพลังลบหลายคนเข้ามากระทบด้วยละค่ะ มันเลยทำให้อ้ำมีความรู้สึกหนัก อึ้งจนแบบว่ามันไม่ไหวแล้วนะ มันต้องการหาใครสักคน แต่ด้วยความที่อ้ำเป็นคนเกรงใจคนมากเลยไม่อยากจะรบกวนใคร อ้ำก็เลยแก้ปัญหาตัวเองว่าไม่เป็นไร ถ้าทุกข์แล้วแก้ปัญหาไม่ได้ แก้ปัญหาด้วยวิธีแบบกดขบขี่แบบในอดีตก็ไม่ใช่ เพราะว่าเป็นวิธีที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากสิ่งที่ทำให้อ้ำทุกข์ใจ เดิมๆซ้ำๆ อ้ำก็เลยต้องพิจารณาตัวเองในการเจริญสติโดยการฟังเสียงพระธรรมที่สามารถที่จะบรรเทาจิตใจได้ เพราะอ้ำเชื่อว่าจริตแต่ละคนไม่สามารถที่จะให้เป็นหนึ่งเดียว บางคนเจริญสติโดยการดูลมหายใจ บางคนเจริญสติโดยการฟังเสียงธรรม บางคนเจริญสติโดยการเดินจงกรมภาวนา หรือบางคนเจริญสติโดยการ นั่งสมาธิสภาวะจิตคนเราไม่เหมือนกัน โอเค อาจารย์ทุกคนปรารถนาหวังดี อยากให้อ้ำเจริญสติในมุมที่เขาสามารถกำหนดได้ แต่อ้ำต้องถามตัวเองก่อนว่า อ้ำทำสิ่งนั้นได้ไหม ถ้าทำได้ทำไหว และถ้าทำไม่ได้ อ้ำก็ต้องถามตัวเองก่อนว่า อะไรที่มันสามารถทำแล้วตัวเองสบายใจ ตอบโจทย์แล้วไม่เบียดเบียนตนเอง อ้ำว่าสิ่งนั้นคือที่ดีหลับ อ้ำก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้น ที่ได้ฟังเสียงพระธรรม แล้วก็รู้สึกใจเบิกบาน แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนกับมีอะไรแบบสว่างไสวในใจอ่ะ แล้วก็อ้ำก็รู้สึกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์อ้ำด้วย ท่านอยากให้อ้ำเรียนรู้ทำเรียนรู้ทุกข์ด้วยตนเองในการสละอารมณ์ว่าถ้าสิ่งนี้ทุกข์กับตนเองแล้วจะแก้ปัญหายังไง ถ้าวันหนึ่งที่อ้ำต้องสูญเสียคนสำคัญคนรักไป หรือใครสักคนในชีวิตอ้ำจะแก้ปัญหาตัวเองยังไง เพราะว่าอ้ำเคยทุกข์หนักมากจน ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ แต่อ้ำก็ไม่เคยทำร้ายตัวเองนะคะ เพราะว่าอ้ำเคยทำแล้วมันก็ไม่อยากจะเป็นแบบนั้นอีก ก็เลยคิดว่าเสียงธรรมเทศนาเป็นเสียงที่ทำให้อ้ำกลับมามีชีวิตชีวา แล้วก็ทำให้เจริญสติในการสวดมนต์ภาวนาได้ดีขึ้น เพราะว่าถ้าอ้ำทุกข์และไปนั่งสมาธิหรือฟังเพลงอ่ะ อ้ำว่ามันจะเป็นการแก้ทุกข์ที่ผิดมาก มันไม่สามารถที่จะเคลียร์ขยะในใจออกได้ อ้ำเลยต้องแก้ ปัญหาทีละจุดทีละจุดก่อน ถึงสามารถจะไปทำอะไรที่มันสบายใจได้ยังไงอ้ำต้องขออนุโมทนาด้วยนะคะที่พี่ อยู่เป็นเพื่อนรับฟังน้องมาตลอดมายังไงก็ขอให้พี่มีความสุขกายสุขใจเจริญในธรรมนะคะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาขอให้มีความสุขกับสิ่งที่พี่รู้สึกสบายใจ ขอบคุณมากนะคะ พี่ที่รับฟังน้องเสมอมา สวัสดีค่ะ